ความคิดเรามันไม่สม่ำเสมอ มันมีขึ้นขึ้นลงลง ไอ้ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันคืออะไร อ๋อ เชื้อตระหนี่กับเชื้อใจดีเนี่ย มันมาฉุดฉุดรั้งรั้งอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไร เชื้อนี้ที่อยู่ในใจ ทำทานก็ทำ แต่ก่อนทำเราขอให้มันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น เวลาทำอะไรมันก็สะดุดสะดุด มันน่าจะเสร็จ แล้วมันก็ไม่เสร็จ มันน่าจะดี มันก็ดีไม่ค่อยตลอดตะกุกตะกัก ตะกุกตะกัก ก็เพราะอย่างนี้ เกิดไปกี่ภพกี่ชาติ ถึงแม้มีวาสนาได้นั่งรถบนซุปเปอร์ไฮเวย์ ก็อุตส่าห์ไปเจอไอ้ถนนสายที่มันมีหลุมมีบ่อจนได้นะ ก็มันก็สะดุดอย่างเงี้ย ทำไมเชื้อตระหนี่มันค่อยกระตุก ฟ้องว่าอะไร ภพที่แล้ว คงตระหนี่เอาไว้เยอะ แต่ก็ได้ทำบุญมาไม่น้อยเลย แต่ว่าเชื้อขี้ห่วงมันยังไม่หมด ก็แค่นั้นเอง เพราะนั้นยิ่งรู้ตัวเป็นงั้นแก้ไง ทำทานมันหนักเข้าไป จึงได้บอกว่าเช้าใดยังไม่ได้ทำทาน เช้านั้นอย่าเพิ่งกินข้าว วันใดยังไม่ได้ตั้งใจรักษาศีล วันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้าน โกรธแล้วมันไม่วายข้ามคืนข้ามวันเออก็นั่นแหละ ถ้าเองตั้งใจรับศีลตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านคงไม่ต้องมาโกรธข้ามคืน คืนใดยังไม่ได้นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาคืนนั้นอย่าเพิ่งนอน ก็ไอ้สิ่งเหล่านี้นี่แหละ ใจมันไม่ใส เมื่อจับหลักเหล่านี้ได้แล้ว ก็แค่นี้เอง ไม่ค่อยอยากจะทำทาน จะทำทานก็ยังตะกุกตะกัก อืม เพราะฉะนั้น ทำทานให้มันคุ้น ความดี ต้องทำจนคุ้น ถ้าไม่ทำจนคุ้น เดี๋ยวไอ้นิสัยไม่ดีเก่าๆ มันจะกลับมาคอยกระตุกแข้งกระตุกขาเรา รู้อะไรว่าเป็นความดี มันทำจนคุ้น รู้ว่าอะไรมันไม่ดีแล้ว ทั้งผลักทั้งดุลมันเข้ารกเข้าป่าไป ไม่คิดถึงมัน ไม่บ่นถึงมัน แม้ใครมาพูดเรื่องอะไรไม่ดี นี่คุณ ถ้าจะไอ้คุยเรื่องพันนี้นะนะ ไปคุยที่อื่นนะไป เสียเวลาที่จะฟังเรื่องดีๆ จะได้เอาไปทำความดีต่อ ก็คงอย่างนี้ แล้วสบายใจด้วยกันทั้งคู่ เราไม่ได้ว่าเขาไม่ดี แต่ว่ามันไม่ดีกับเราแล้วเขาได้คิดก็คงจะดีถ้าเขาไม่ได้คิดอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เดือดร้อน มองให้ชัดก็แล้วกัน แต่เขาเป็นคนที่เราสามารถเตือนได้นี่คุณ เรื่องดีๆมีตั้งเยอะที่คุณทำมานะ นะเคยเห็นคุณทำเรื่องดีๆอันนั้นนะอันนั้นนะช่วยมาเล่าให้ละเอียดละเอียดให้ฟังหน่อยดีกว่า เพื่อจะได้ให้พรรคพวกนะได้เอาไปเป็นตัวอย่างมั่งนานๆเราเจอกันทีนะคุยเรื่องเหล่านี้นะเข้าท่ากว่าเยอะเลย อย่างเนี้ย นี่คือวงสนทนา นอกนั้นเขาเรียกว่าวงนินทา ว่าร้าย มันไม่ใช่วิสัยของเรายิ่งเดี๋ยวนี้ โลกร้อนพอแล้วอากาศวิปริตแปรปรวนพอแล้ว อย่าให้วิปริตกว่านี้มากนักเลย